ค่ะสวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป random เช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาในหัวข้อที่ว่า ในสายตาเขานะคะ คุณเป็นคนแบบไหนเนาะเขามองคุณแบบไหนอะไรประมาณนี้นะ สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ ในสายตาเขานะคะ เขามองคุณเป็นคนแบบไหน ในสายตาเขาค่ะเขามองคุณเป็นคนแบบไหน เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของเพื่อนๆที่เข้ามารับชมก่อนนะคะNine of Swords นะคะ Knight of Pentacles นะคะThe Lover ค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ มีความหนักแน่นมั่นคงนะคะ มีความหนักแน่นมั่นคงเป็นคนที่ทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสนะคะ แล้วก็ ทำอะไรค่อนข้างที่อาจจะตัดสินใจช้านะคะหมายถึงว่า คือเราต้องชัวร์แล้วก็ถึงจะตัดสินใจอะไรประมาณนี้นะคะแล้วคุณเป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะต่อเพศตรงข้ามแล้วก็เพศเดียวกันด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่อาจจะรักสวยรักงามนะคะถ้าเป็นผู้ชายคุณก็เป็นคนที่แบบ แต่งตัวดีนะคะหรือว่าที่เหมาะกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะมีเสน่ห์ค่ะมีเสน่ห์นะ คุณเป็นคนที่ใครอยู่ใกล้แล้วอาจจะมีความสุขหรือคุณเป็นคนที่อบอุ่นนะคะรักครอบครัวอะไรประมาณนี้ นะแต่ที่เห็นเลยนะคะที่เด่นชัดขึ้นมาคือตัวคุณเนี่ย เป็นคนที่ มีความมั่นคงนะมั่นคงในความรู้สึกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะมั่นคงในหน้าที่การงานนะคะ คือมั่นคงในตัวเองอะค่ะนะ คุณนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะชาวราศีเมถุนนะคะแล้วก็ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะแล้วก็ มีชาวธาตุลมด้วยเนาะ โอเค ทีนี้มาดูกันนะคะว่า ในสายตาเขาเนี่ย เขามองคุณเป็นคนยังไงคะ ใครคนนั้นนะคะที่คุณนึกถึงคิดถึงอยู่เนี่ยนะ เขามองคุณยังไงคะเนี่ยว้าวเขามองว่าคุณเป็นคน สม่ำเสมอนะ คุณอาจจะเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายนะคะเคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็ทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะ มีความตั้งใจนะคะ คุณทำอะไรก็ทำจริงจังอะค่ะไม่ใช่แบบ ทำแล้วเอาไม่ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่ใช่เป็นคนโลเลนะที่เห็นจากหน้าไพ่นะเขามองคุณเป็นคนขยันนะคะทำงานเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เป็นคนที่ รักความก้าวหน้านะ หรือว่าโฟกัสงานหรือชอบทำงานนะคะ แล้วก็ รักที่จะก้าวหน้าเนาะ คุณเป็นคนที่ ไม่ยอมแพ้นะคะ ต่ออุปสรรคปัญหาใดๆนะ เวลาคุณทำอะไรคุณก็จะทำแบบให้สุดอะค่ะนะ ไม่ทำอะไรที่มันครึ่งๆกลางๆนะ ทำก็ทำให้สำเร็จนะคะ คุณเป็นคนที่ ดู มีความเจ้าชู้หน่อยๆนะในสายตาเขาอะแต่เขาก็มองว่าคุณมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ดูแบบ อาจจะมีคนมาชอบเยอะ เป็นคนดูดีนะคะ เป็นคนที่ พูดจาดีนะ มีเสน่ห์ เจ้าชู้หน่อยๆนะคะ ดูโรแมนติกอะไรประมาณนี้ แล้วก็คุณมีความ อ่อนหวานอ่อนโยนอยู่ในนั้น แล้วก็เอาจริงๆนะ <laughs> เพื่อนๆ คุณมีทั้งความอ่อนโยน มีทั้งความ แซ่บนะ ต้องใช้คำว่าแซ่บ คือเป็นคนที่ อาจจะดู เปรี้ยวนะคะ ดูดี ดูเก่ง ดูฉลาด ทำงานเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณเหมือนจะมีหลายๆมุมอยู่ในตัวนะคะ ในตัวคุณเองอะค่ะ นะ บุคลิกของคุณนะ อ่อนหวานได้ อ่อนโยนได้นะคะ สุภาพอะไรอย่างเงี้ย อีกมุมหนึ่งก็ เป็นคนที่เก่งนะคะ เป็นคนที่ อาจจะมีฟอร์ม มีอีโก้ของคุณเหมือนกันนะคะ ขอดูสิคะ เขามองคุณเป็นคนยังไงอีกคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เข้าถึงยากนะ คุณอาจจะดูเป็นคนแบบ เข้าสังคมเก่งอะไรอย่างนี้ แต่คุณอะวางตัวดี เป็นคนไว้ตัวนะคะ เข้าถึงยาก เขามองว่าคุณน่ะ ไม่ใช่จะให้ใครเข้าถึงง่ายๆนะคะ นะ เป็นคนเข้าถึงยาก อาจจะมีกำแพงด้วยซ้ำนะคะ คุณอาจจะคัดคนนะคะ ที่จะเข้ามาอยู่ ในชีวิตคุณน่ะค่อนข้างยาก หมายถึงว่าคุณค่อนข้างคัดนะ อาจจะเป็นเพื่อนหรือสังคมอะไรนะคะ ที่คุณจะ ไปอยู่ ในนั้นน่ะ คุณจะคัดนะคะว่าโอเค คนคนนี้คบได้หรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ แล้วคุณเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์นะคะ ดูลึกลับนะคะ ดูคาดเดายาก เขาก็มองว่า คุณเป็นคนที่น่าค้นหาแล้วกันนะคะ ต้องบอกอย่างนี้นะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะคัดคนนะคะ คนที่จะเข้ามาคบเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของเพื่อนนะคะ กัลยาณมิตร หรือว่าคนรักก็ตามนะคะ คุณเป็นคนที่มีไอเดียนะคะ เป็นคนที่ มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ คือคุณอาจจะดูสบายๆ ดู friendly นะ แต่คนเข้าถึงยากนะ เอาจริงๆ มีพื้นที่ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ ตัวคุณเองเป็นคนที่ นั่นแหละอาจจะห่วงพื้นที่ส่วนตัวนะคะที่เห็น เนาะ อะไรที่คุณรู้สึกว่าส่วนตัวคุณก็จะไม่พูดนะคะคุณก็จะเป็นคนที่เก็บอารมณ์เก่งเหมือนกันนะเขามองคุณว่าแบบนี้หรือเขาอาจจะมองว่าคุณออกแนวแบบขี้หึงขี้หวงหน่อยๆด้วยนะคะแต่อาจจะเก็บซ่อนอาการอะไรประมาณนี้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง นะ คือจริงๆชอบอาจจะชอบการเดินทางชอบการท่องเที่ยวนะคะแต่เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าทำอะไรก็มี passion กับสิ่งสิ่งนั้นทำอะไรก็ดูแบบ มีความสุขกับสิ่งที่ทำมากๆเลยเขามองว่าคุณมีเสน่ห์มากเลยนะ อย่างเช่นคุณทำงานงานที่คุณทำคุณก็เหมือนเป็นงานที่ คุณชอบแล้วคุณก็รักแล้วคุณก็เต็มที่กับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่มี ลักษณะเฉพาะตัวนะคะมีความเป็นตัวเองสูงมากนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการแต่งตัวด้วยนะ7เหรียญนะคุณเป็นคนรอบคอบนะคะคุณเป็นคนที่ทำอะไรก็ต้องคิดต้องไตร่ตรองเนาะ เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการสื่อสารด้วยนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนอย่างนั้นเลยแหละนะแล้วก็เป็นคน ถ้าคุณทำงานอย่างเงี้ยเขาก็มองคุณเป็นคนมีทักษะที่ดีนะคะทุกคนเชื่อมั่นในตัวคุณไว้วางใจคุณอะไรประมาณนี้นะคะเนี่ยนะคุณเป็นคนเก่งนะคะคุณเป็นคนที่สตรองแต่ก็มีความ นุ่มนวลอ่อนโยนอยู่ในนั้นนะคะเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบ เก่งไม่ใช่แบบว่า เก่งในเรื่องของการควบคุมนะคะ คุณอาจจะมีจิตวิทยาด้วยนะหรือว่ามีวิธีของคุณนะคะที่ทำให้คนที่ เข้าใกล้คุณต้องยอมให้กับคุณอะโดยที่เขาแบบเต็มใจด้วยนะ นะ คือเหมือนคุณเป็นคนที่ ใครอยู่ใกล้ก็แบบ รู้สึกดีอะค่ะสัมผัสได้ถึงความดีความเก่งของคุณความน่ารักความอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นคนที่ มีความแข็งแกร่งเหมือนกันเนาะยกตัวอย่างแต่เขาเข้ามาหาคุณอย่างเงี้ยค่ะเขาเห็นความน่ารักของคุณอย่างเช่นถ้าเป็นฝ่ายตรงข้ามอะพูดใหม่ งงละ เป็นฝ่ายตรงข้ามเป็นคู่แข่งกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นในงานใช่ไหมคะ ทุกคนก็จะแบบเป็นมิตรกับคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่ตัวคุณเป็นคนน่ารักนะไม่มีใครอยากจะเป็นศัตรูกับคุณเลยแม้ว่าจะเป็นคู่แข่งหรือฝ่ายตรงข้ามกับคุณก็ตามนะคะคุณก็จะทำให้ คนคนนั้นน่ะ รักคุณจนได้อะ หลงเสน่ห์คุณจนได้อะค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ เนี่ย โอ้โห The Empress เขามองคุณแบบ ชื่นชมมากๆนะคะ เขามองคุณดีมากๆ เขาให้เกียรติคุณนะคะ คนคนนี้ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เพียบพร้อมอะค่ะ จิตใจดีนะ มีทั้งความเมตตาความอ่อนโยนนะคะ ความเก่งความแกร่งอยู่ในนั้นหมดเลย สุดยอดนะคะ ตัวคุณ Queen of Swords นะคะ บางท่านบางคนอาจจะเป็น พ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ คนที่เข้ามารับชมนะ คุณเหมือนกับว่าคุณอาจจะผ่านอะไรมาเยอะนะคะ เป็นคนที่มีประสบการณ์ มีไหวพริบที่ดีนะคะ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งมากๆนะคะ เป็นคนเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะคะ คุณ ตัดสินใจเก่งนะคะ มีความเด็ดขาดอยู่ในนั้น แล้วคุณก็เป็นคนที่แบบ อาจจะไม่ได้ชอบมีปัญหานะคะ หรือไม่ชอบเรื่องดราม่าเท่าไหร่นะคะThe Moon นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนเซ็กซี่นะคะ มีเสน่ห์นะคะ หรือว่าตัวคุณเองเนี่ย โลกส่วนตัวสูงไม่ชอบยุ่งกับใคร นะ แต่ถามว่าติดต่องานทำงานร่วมกับคนอื่นได้ไหมได้ดี แต่เวลาส่วนตัว คุณก็เป็นคนที่แบบว่า มีโลกส่วนตัวสูงเช่นกันนะคะ ไม่ชอบดราม่าด้วยนะคะ ประมาณนั้น แล้วยังไงอีก The Star นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนจริงใจนะคะ เป็นคนจริงใจ แล้วก็เป็นคนที่ หน้าตาดีดูดี แล้วก็ดูแลตัวเอง เป็นนะคะ ปรับตัวเก่ง เป็นคนศรัทธาในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่ศรัทธาในเรื่องที่คุณทำนะ อย่างเช่นเรื่องงานอย่างเงี้ย คุณคิดว่า คุณทำได้มันจะสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณศรัทธาในตัวเองด้วยนะคะ นะ ก็จะประมาณนี้นะ โอเค ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกการสนับสนุนเลยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ